ก็เรากลับมาอีกครั้งกับไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะทุกคนวันนี้เรา ตามสัญญาเมื่อวานเราสัญญาว่าเราจะพามาเผาเพื่อทดสอบเนาะวันนี้เราแช่ข้าวเหนียวแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ข้าวเหนียวกับน้ำเปล่าเลยเราไม่ได้มีสูตรอะไรทั้งนั้นเราจะกินข้าวหลามสูตรแบบแท้ๆเลยหลามโบราณเลย ก็คือหลามข้าวเหนียวเฉยๆนี่แหละโอเคเดี๋ยวเรา จะเริ่มเผาเลย เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีตอนมันสุกเลยเนาะ แล้วมาผ่าดูเลยอันนี้เผาให้ดูนะ ลำที่เราคิดว่ามันไม่ได้ขนาดแต่ว่าหลายคนเพื่อนๆหลายคนบอกว่าที่บ้านเผาแบบนี้เผาชอบเผาลำเล็กๆแบบนี้นะเดี๋ยวนี้เป็นครั้งแรกของเราเลย ปลูกมา4 ปีแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะได้เผานะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมาดูอีกทีตอน มันสุกแล้วก็แล้วกันเนาะ อันนี้ขออนุญาตสุมข้าวหลามสี่เขาเรียกอะไรสี่บ้อง
บ้องบ้อง
บ้างหรือบ้องเนาะ
บ้องบ้อง
เรียกบ้องก็ได้
โอเค
โอเคสุกแล้วมาดูกัน มันจะได้กินไหมแบบนี้ทุกคนเราเอาง่ายๆเลยนะสุมอย่างเดียวนะ แบบบ้านๆเราเลย เผาให้กระบอกมันไหม้ไปเลยเดี๋ยวเรามาแกะกันดูกัน พอแล้วล่ะ คาดว่าจะสุกเลยไหม ประสบการณ์ที่เราไม่ได้เผาข้าวหลามมาแรม10 ปี <laughs> คาดจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้คือเป็นถ่านหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ได้กินแล้วมั้งเนี่ย
เขาบอกว่าเผาข้าวหลามนะ
<laughs> เผาถ่านแล้วอันเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราเอาออกมาให้มันเย็นก่อนเนาะ นี่เขาบอกว่าให้ไอ้นี่มันไม่เดือดเลยเห็นไหมเนี่ยไอ้ตรงนี้ไม่เดือดละ
อืม
เอ้าไม่ได้กินก็เป็นถ่านแค่นั้นแหละทุกคนเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวรอมันเย็นก่อนเดี๋ยวปอกให้ดูแล้วกัน เอา คาดว่าจะสุกนะ มันไม่ไหม้เลยนะโคนมันเห็นไหมเนี่ย
อืม
จะได้กินจริงหรือเปล่า
เอาเหอะ
เราไม่ได้เอากาบมันออก ใครเป็นผู้รู้ก็แนะนำด้วยนะทุกคน เราไม่ใช่เซียน ทำเซียนเหมือนเรียนมา แค่จะพาเพื่อนมาดูเฉยๆว่าเยื่อมันเป็นยังไง เดี๋ยวมันจะนานขอตัดไปตรงปอกเสร็จเลยได้ไหม
โอเคได้
เดี๋ยวขอปอกก่อนนะแป๊บนึง มือก็จะดำนิดนึงนะ บีบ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 แล้วเราปอกแล้ว ใช้ความพยายาม มือปอกข้าวหลามระดับโลก ดูเยื่อดูเยื่อ นี่นะทุกคนนี่นะทุกคน นี่เยื่อไผ่ข้าวหลาม
มันมองไม่ค่อยเห็น
ใช่ไหม
มันมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยว
คนถ่ายมองไม่เห็นหรือกล้องมองไม่เห็น มันต้องเห็นดิ
เออมันเห็นเป็นขาวๆแบบนี้มันไม่
มันก็ขาวไงเยื่อจะให้มันสีอะไรล่ะ
อ๋อ เสียงดัง
เยื่อไผ่ นี่
โอ้ย
นี่
เฮ้ยเท่มาก
เฮ้ยครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
เราก็ไม่ได้ปอกเราก็ไม่ได้เผาข้าวหลามมา หลายร้อยปี <laughs> <laughs> หลายร้อยปีแล้ว <laughs> แล้วเราก็เผาข้าวหลามแล้วเราก็ได้กินด้วยวันนี้โอ้ยมันสุดยอดมาก
เฮ้ยมันคือดี
เดี๋ยวรอบหน้ามันต้องมีใส่กระทงกะทิบ้างแล้วนะแต่เม็ดถั่วใส่ไม่ได้นะกระบอกมันเล็ก
ใช่เม็ดนึงเราก็สับเอา
เดี๋ยวเราไปลองหน่อยไผ่ซางหม่นเนาะ
ใช่
ทำเหมือนอะไรนะข้าวหลามสูตรข้าวหลามหนองมนนะ
ตัดสั้นๆน่ะ
มานี่อ่ะ ปอกมันปอกกล้วยทุกคน
นี่เห็นไหม
ชิมก่อนนะชิมก่อนนะ
อ๋อฮะ
ไม่เราไม่ได้เผาข้าวหลามกินเองมาหลายร้อยปีแล้วทุกคน
เอาใกล้ๆเลย เป็นไง
เยื่อมัน
เฮ้ยมันได้อะ
ชอบสุดก็เยื่อไม้ไผ่นี่เนาะ
เอามาชิมบ้างดิ
เอาเดี๋ยวสิ อ่ะ โอเคทุกคน
อุ้ยนี่เห็นไหมมันมีเยื่อเนาะ
อีก3กระบอกนี้จะไปแจกสมาชิกที่สวนข้างบน มันก็เหมือนข้าวเหนียวนึ่งอ่ะแต่มันมีเยื่อไผ่เนาะมันก็ดีนะ
ใช่มันก็หอมไงเนี่ย
นี่คือแบบธรรมชาติเลยไม่ได้ใส่กะทิไม่ได้อะไรเลยนะ
หอมหอมทะลุ
ตอนแรกเราก็ เขาเรียกอะไรเราพะวงเรื่องขนาดมันเนาะว่ารูมันเล็กแต่พอมีเพื่อนๆหลายคนแบบ ให้คำแนะนำมาเขาบอกบ้านเขาก็นิยมแบบเผาเล็กๆอย่างนี้แหละเขาบอกอย่างนี้นะ ใจก็ชื้นขึ้นมาหน่อยกลัวเราไม่เหมือนชาวบ้านไง ว่าทำไมเราปลูกแล้วมันไม่ได้แต่ว่าคิดว่าปีหน้ามันน่าจะลำใหญ่กว่านี้นะถ้าเราดูแลเนาะ วันนี้ก็เรื่องปีนี้เรื่องขนาดมันยังไม่โอเคแต่เรื่องเยื่อนี่คือไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะทุกคนดูเลยนี่ไผ่ข้าวหลามกาบแดง
ผ่าน ดูดิถ้าไม่มีเยื่อมันจะติดออกมาเลยนะ
นี่ มันก็ติดเนี่ย
เอ้ยไม่หมายถึงว่ามันจะ
เนี่ย
เละไงเออนี่ไงเออ
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ยดีงามอ่ะ พอแล้วไว้กินง่าย
มันสุดยอดมาก โอเค จบแล้วนะคลิปเผาข้าวหลามวันนี้ ตามนัดเลยเผาให้ดูว่า เยื่อมันเป็นยังไง อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เย็นแล้วบ๊ายบาย